รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีนะครับทุกท่านนะครับ ตอนนี้นะครับวันนี้นะครับกับรายการนะครับผม ถกธรรมวันนี้เป็นโอกาสดีนะครับนะเป็นบุญเป็นวาสนาของผู้ชมทุกท่านแล้วก็ตัวผมเองนะครับเราได้มาพูดคุยถกธรรมกับ หลวงพ่อพระพยอมนะครับแห่งวัดสวนแก้วนะจังหวัดนนทบุรีนะครับในหัวข้อวันนี้ครับผมหลวงพ่อ มูลเหตุ ผมสงสัยอยู่เรื่องหนึ่ง
อืม
นะครับเรื่องการทำบุญ บุญ บาปอะไรคือบุญอะไรคือบาปเราก็คงพอจะรู้บ้างแต่ว่าทำอะไรได้บาปอันนี้ชัดเจนไม่ต้องสอน
อืม
แต่เหตุมูลเหตุแห่งการทำบุญ อีกไม่กี่วัน หวยออกเอาวันนี้ผมทำบุญนะถวาย ร่วมสร้างวัดถวายหลวงพ่อทำบุญกับไอ้ไข่ทำบุญกับพญานาค ทำบุญ100ผมขอถูกหวยล้านหนึ่งครับ
อืม
หนึ่งทำบุญเพื่อที่ อยากจะถูกหวย อยากจะมีโชคมีลาภนะฮะ
อืม
สองทำบุญก็เพื่อที่ อยากจะไปสวรรค์
บุญเนี่ยมันแปลว่าเครื่องซักฟอกใจ ใจเราสกปรกด้วยความเห็นแก่ตัวตนีทีเหนียว
ครับ
ก็การให้มันก็ซักฟอกใจ ศีล เราเป็นคนหยาบคายใจบาปหยาบช้า เอาศีลเข้ามา มันก็ ซักฟอกไอ้ความใจบาปหยาบช้า
ซักฟอก
เพราะนั้นแปลไว้ตามตรงไว้ก่อนว่า เครื่องฟอกใจให้สะอาด ตอนนี้ คนเนี่ยบางคนไปคิดแบบนั้นมันก็
ครับ
ใจสกปรกแล้ว
อ๋อคือ
เริ่มจะเอาแล้ว
ถ้าทำบุญแล้วหวังว่าฉันทำบุญฉันอยากถูกเพราะอยากโชคดีทำบุญเพราะอยากค้าขายดีขึ้นอย่างนี้ก็ไม่ได้เหรอครับผมผิดเหรอครับ
มันไม่ผิดโดยตรงแต่ว่ามันไม่ถูกต้องกับคนจะทำบุญต้องทำจิตให้มันเหมาะสมที่จะทำบุญ
ครับ อ๋อ
จิตต้องคิดจะให้เพราะจิตที่คิดจะให้เนี่ยมันสบายกว่าจิตที่คิดจะเอา
คำว่าบุญนี่มันต้องถูกต้องตั้งแต่เริ่ม
ใช่ หนึ่งได้เงิน
เริ่มยังไงครับ
เริ่มต้นว่าหนึ่งได้ทรัพย์มาบริสุทธิ์
ครับ
สองไปทำกับพระบริสุทธิ์ที่เรียกว่าเนื้อนาบุญ
เนื้อนาบุญโอ้คำนี้เคยได้ยินแต่ไม่เข้าใจครับ
แต่ไปเจอ แต่ถ้าไปเจอเนื้อนรกเขาก็
อ๋อนี่คือเหตุ
บุญก็ไม่ได้ หรือไปโกงไปจี้ไปปล้นเขามา
ครับ
บุญก็ไม่ได้เท่าไหร่เพราะมันไม่ได้ทรัพย์ที่หามาด้วยความบริสุทธิ์
อืม
ถ้าหาทรัพย์ด้วยความบริสุทธิ์เจอพระบริสุทธิ์ก่อนทำก็มีจิตใจเบิกบานจะให้ทำแล้วก็สบายใจ
ครับ
อย่างเงี้ยองค์ประกอบที่จะทำให้บุญนั้นอัปเดตขึ้น
แล้วถึงจะเรียกว่าบุญ
ใช่
บุญที่บอกว่าบุญนั้นสำเร็จแล้ว
ใช่
มันสำเร็จด้วย มันสำเร็จตั้งแต่เรา
ได้ทรัพย์บริสุทธิ์
อ๋อตั้งใจด้วยทรัพย์บริสุทธิ์
แล้วอยากทำ แล้วไปเจอพระบริสุทธิ์เขาอีกไปเจอเนื้อนาบุญเขาอีก
อืม
ผู้ให้กับผู้รับอ่ะ
อ๋อ แล้วอย่างนี้เราไม่รู้หรอกครับคือผมอยากทำบุญน่ะพระเดินผ่านมาพระอยู่ตรงนี้พระเดินอยู่บนห้างเราก็ไม่รู้ล่ะแต่เราอยากทำบุญน่ะ
พุทธเจ้าบอกว่า ท่านไม่สรรเสริญคนทำบุญเก่งนะ
ครับ
แปลกนะ
อ่าครับโอ้
ชาวพุทธเราเนี่ย ชาวพุทธเราไม่ค่อยเจอคำนี้
ครับ
ที่จริงมีคำสอนอยู่แต่ไม่ค่อยได้สนใจ
อืม
พุทธเจ้าบอกเราไม่สรรเสริญคนทำบุญเก่งทำบุญมาก
ไม่สรรเสริญคนทำบุญเก่ง
ทำบุญมากทำบุญทีทำบุญเยอะ
ครับ
ไม่สรรเสริญแต่ท่านสรรเสริญคนยังไง
ครับ
คนใคร่ครวญดีแล้วนำออกให้
อ
ใคร่คืรวญว่าที่เราให้ไปเนี่ยมันถูกไหม
ม
ไม่ใช่ว่าแล้ว พ่อแม่เราตายพ่อแม่ชอบกินเค็ม ก็ใส่แกงแล้วเค็มปึ๊ด พระก็ไตเสื่อมพ่อแม่ชอบกินหวาน
อืม
ก็ใส่หวานพระก็เบาหวานกิน พ่อแม่กินของมัน ไขมันโอ้จบ
แต่อืม
เนี่ยสรุปว่าการทำบุญเนี่ย มันต้องใคร่ครวญ
ครับ
ว่ายุคนี้ทุกนี้เมื่อก่อนนี้ขออภัยนะ
ครับผม
เราจำเป็นต้องสร้างโบสถ์สร้างวิหารเจดีย์
ใช่ครับ
แต่ยุคนี้ไม่ควรมัวเมา
นะฮะ
เพราะพระเหลือน้อยเต็มทีแล้ว
พระเหลือน้อยหมายถึง
วัดอาตมาเนี่ยเคยมีพระบวช 40-50 3 ปีมาแล้วไม่มีสักองค์
ครับ โอ้ย
หลายวัดเป็นอย่างนี้
อืม
ช่วงเข้าพรรษาจะมีพระบวชประมาณ 90,000 ถึงแสนกว่ารูป
ครับ
แต่ตอนนี้ พระหายไปแสนกว่ารูป
อืม
เหลือไม่ถึง 200,000 ดี
หลวงพ่อคิดว่ามันเป็นเพราะอะไรครับผม
ก็เนี่ยก็หนึ่งอ้างโควิดด้วย
อ๋อ
สองคนก็ ไม่กล้าเพราะเห็นข่าวว่าในวัดก็มีพระติดอีก
อ๋อ
แล้วพิธีกรรมตอนบวช ก็ต้องไปนั่งล้อมวงกันอีก
อ
ก็เลยื
มครับ
ให้งด
อ๋อ
ผลที่สุดงดไปอะไรไปก็ เหลือบวชน้อยมาก
ครับอืม
เพราะนั้นเมื่อพระมีน้อยแล้วไปสร้างทำไมเยอะๆแต่ถ้า
อืมครับสร้างคนดีกว่าสร้าง
ใช่ ถ้าสมัยก่อนนู้นนะ
วัตถุ
มันยังไม่มีวัดพระแก้วยังไม่มีวัดโพ สร้างสวยๆงามๆก็เรียกเงินคนต่างชาติได้
ใช่ใช่ครับ
เป็นประโยชน์ต่อเศรษฐกิจด้วย
อืม ครับ
แต่ยุคนี้นะ
อืม
ถ้าสร้างเยอะๆเจดีย์ใหญ่ๆเป็นร้อยล้านพันล้านเนี่ย เอาเงินไปจมในช่วงภาวะวิกฤต
ครับ
อะไรอะไรธุรกิจหลายๆตายแล้วจะไปมัวจมอยู่ทำไม
ครับ
เพราะนั้นคนทำบุญจึงต้องใคร่ครวญ
แล้วอีกอย่างหนึ่ง
อีกเดียวอีกนิดหนึ่ง
ครับ
ที่วัดมานี่ล็อกบุญนะ
ฮะ
มีล็อกบุญ
ล็อกบุญ
ถ้าใครมาชวนสร้างเมรุไม่เอา
อ๋อ
ใครมาชวนสร้างโบสถ์ไม่เอาใครมาชวนสร้างพระใหญ่ที่สุดในโลกไม่เอา
ไม่เอาใช่ครับนี่คือสิ่งที่ผมแปลกใจตั้งแต่อดีตจนปัจจุบันเนี่ยหลวงพ่อทำไมไม่ทำพระใหญ่ๆอย่างเขาทำไมไม่ทำเจดีย์ทำศาลาอลังการอย่างเขา
ไม่มีเนี่ยทำต้นไม้ทำอะไรเงี้ย
มีแต่ธรรมชาติ
แค่นี้
ครับ
เนี่ยต่อไปเนี่ยที่โทนี่พูดว่าจะไม่มีการเที่ยวแบบเก่า เช่นเที่ยวไปมัวเมาสนุกสนานถนนข้าวสารซอยทองหล่ออะไรมาเนี่ย
ครับ
พัทยา
ครับ
ภูเก็ตอะไรที่เป็น แต่แหล่งท่องเที่ยวในภูเก็ตที่เป็นธรรมชาติยังไปอยู่
ครับ
แต่จะเกิดการท่องเที่ยวแบบพักผ่อนหย่อนใจคือหย่อนใจลงไปในศีลในธรรม หย่อนใจลงไปในความสุขแบบธรรมชาติ
คนแสวงหาธรรมชาติมากขึ้น
ใช่
ส่วนหนึ่ง
ตอนนี้เราเลยทำ สวนธรรมชาติ ครับว่าเดี๋ยวหลังโควิด คนก็มาเที่ยวกันคึก
ครับ เพราะว่าด้วยพฤติกรรมคนที่จะต้องเปลี่ยนเพราะเจอสถานการณ์ต่างๆอย่างเช่นอย่างเจอโควิดไปเนี่ยทำให้
ใช่ใช่ ใช่
ความคิดมันเปลี่ยนการท่องเที่ยวการใช้ชีวิตมันเปลี่ยน
เวียนอะไร
เขาก็จะหันมาหาธรรมชาติมากขึ้น
ใช่ธรรมชาตินี่ถือว่าอะไรนะ น่านโมเดลปีนเขา
อืม
ธรรมชาติอะไรต่างๆเป็นสวอตเป็นจุดแข็งจุดขายได้ดีเยี่ยม
ครับ อ๋อ
อุปสรรคอะไรต่างๆก็เขาก็แก้กันได้
อืม
เนี่ย นั้นตอนนี้เราก็เลย คิดว่า เราจะไม่สร้างวัดแบบเก่า
ครับ
จะเอาแต่สร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างเจดีย์
อืม
เรามาสร้างธรรมชาติแล้วก็สร้างปริศนาธรรม
ครับ อืม
เป็นการเรียนรู้ เช่น
อืม
ทางโลกเขามีซอยอะไร
ครับ
ซอยละลายทรัพย์
<laughs>
ของเรามีซอยละลายทุกข์
โอ้
พอเดินเข้าไปหน่อยเจอท่านวอเห็นบางต้นกูเริ่มกำหน้า
ครับ
ทุกข์มีเราเรียนรู้ไม่ใช่มีเราจมอยู่กับมัน
อืม ครับ
พอเดินไปนิดนึงเจอหลวงพ่อพุทธทาส
อืม
หัดตะเพิดความทุกข์บ้าง
อืม
กูไม่ได้เกิดมาเป็นทุกข์
ครับ
พอสุดซอยกดเพลงเพลงก็จะดังสุขกันเธอเราเศร้าไปทำไม
อืม โอ้โห
เห็นไหม
ครับ
เราจะทำแบบนี้แบบนี้
อืม
คนเข้ามาก็จะได้ข้อคิด
อ่าครับ
เป็นอุทยานการเรียนรู้
อืม
ด้านธรรมะเพราะเนี่ยประติมากรรมเห็นไหมเนี่ย
ครับ
เสมาตีรัตนะธรรมจักรแท่นวัชระอาจ
อืม
เป็นสิ่งที่เรา คิดว่า
ครับ
ให้คนมาแล้วต้องได้ความรู้
เปลี่ยนจาก เดินห้างเดินพารากอน มาเดินในธรรมชาติ
ธรรมชาติ ในสวน
เป็นพารากอนของธรรมะพารากอนของศาสนาอ่า
ใช่ เป็นสวนแปลงใหญ่ที่สุดของเมืองนนท์
อ๋อ เรียกได้ว่าเป็นวัดป่าในเมือง
200 เกือบ300 ไร่ ใช่
พูดอย่างนั้นได้เลยผมใช้คำนี้วัดป่าในเมือง
คุณรู้ไหมว่าทำไมถึงมาเกิดแบบนี้
ครับ ครับครับผม
อาตมาอยู่สวนโมก7 ปี
ครับ
พอใกล้จะปีสุดท้ายเนี่ยปี2520 22อะไรเนี่ย หลวงพ่อพุทธทาสถามว่าคุณไม่ยอม คุณไม่คิดจะไปสร้างสวนโมกไว้ชานเมืองบ้าง
อืม
เพราะคนไป200 500 600 กิโล
ครับ
ชัยยาสุราษฎร์นี่
อืม
คนกรุงเทพบางคนก็ไปไม่ได้
ครับ
เราก็ทีแรกเราก็คิดว่าเราไม่น่าจะทำได้
ครับ
จะหาที่ 200-300 ไร่เหมือนสวนโมก
อืม
เราจะซื้อยังไง แต่แล้วก็นึกอธิษฐานใจ ถ้า ลูกมีบุญ
ครับ
วาสนานะ จะรับใช้พระศาสนาแล้วก็ขอให้มีคนสนับสนุน
อืม
แปลก ไปไปมามาซื้อได้เกือบ300 ไร่
ตอนนี้สำเร็จแล้ว
มันยังไม่สำเร็จอีก
ที่
7 เดือน
อ๋ออีก7 เดือน
ข้างในเนี่ย
ที่ดินมีแล้ว
ใช่
อ๋อแต่ก็ยังต้องปรับภูมิทัศน์
ข้างในเป็นสวนน้ำจะเป็นสวนน้ำสวนธรรม
โอ
คุณกำพลตันสัจจา
้ โอ
เจ้าขอ้งสวนนงนุช
โอ้อนุโมทนาสาธุด้วยครับอืม
มาแนะนำมาชี้จุด ตรงนั้นควรนี้ตอนนี้ควรมีอย่างนั้น
ครับ
ก็อีก7 เดือนเสร็จ
อื
แต่เสียดาย
ม7 เดือนเสร็จครับ
โควิดมันมา
อืม
ทำให้รายได้วัดหายไป 70%
โอ้ 70%
70-80%
อืมก็คือเหมือนกับมาที่วัดเนี้ยนะฮะ
ก็ ช็อตเลยช็อต
มาที่วัดนี้ครบ
เลยที่จริงไหนจะสร้างเสร็จแล้ว
อืม
แต่ว่าก็ต้องค่อยๆหาค่อยๆทำ
<laughs> โควิดนี่ทำลำบากไปทุกวงการแม้กระทั่งวงการ
ทุกวงการ
<laughs> พระเหลืองศาสนาวัดวาอาราม
ใช่ ใช่
หลายๆวัดในกรุงเทพครับหลวงพ่อมีค่าใช้จ่ายแต่ละเดือนเนี่ยเป็นแสนแสนบาท
ใช่
นะอย่างผมรู้จักว่าที่วัดพิชัยญาติ 300,000 บาทต่อเดือน
นี่ ใช่ ใช่
อืม
อาตมามันได้ยินกับหูเลยนะ นึกว่าเอ๊ะเขาพูดเยินยอเกินไปป่ะ
ครับ
บอกวัดพระแก้ววัดโพวัดพระเชตุพนเนี่ย
อืม
เมื่อก่อนฝรั่งมาเที่ยวเยอะ
ครับ
ได้เงินเข้าวันหนึ่งเป็นแสนเป็นล้าน
ครับโอ้ไม่แปลกไม่แปลกเลยครับ
แต่เดี๋ยวนี้นี่ไง
อืม
เขาบอกแพ้วัดสวนแก้ว
<laughs> ก็วัดสวนแก้วมีผลผลิต
ใช่
ใช่ไหมครับนี่โอ้อย่างนี้วางอยู่ตรงนี้นี่ของวัดเหรอครับ
นี่ ของที่วัดเราก็มีเขาให้มาบ้างก็มี
อ๋อ อ
เพืราะว่า
ม
เรามีสวนสาขาอยู่ทั่วประเทศ
โอ้สวนสาขาครับ
11 สาขา สาขาจันทร์ก็มีที่ท่าใหม่
อืม
และท่าใหม่ก็จะปลูกเนี่ย
อืม
สละสุมาลี
ครับ
ของเรามีเนินวง
อืม
แต่ข้างๆของเรามี สุมาลี
สุมาลีด้วยอืม
เราก็เลยบอกชิมดูแล้วอันนี้อร่อย
ใช้ได้ <laughs>
ก็เลยขอเขามาซื้อก็มาบ้างอะไรมาบ้าง
ครับ
ช่วยเขาบ้างเขาก็ขายไม่ค่อยได้ช่วงนี้
อืม อืม
ลำไยก็ตก ราคาตกต่ำมาก พืชผลราคาไม่ค่อยดีนอกจากทุเรียนมังคุดอะไรนิดหน่อย
อืม อืมครับหลวงพ่อ
นึงก็เลยทำให้อามาเนี่ยจะเน้นสร้างงานสร้างอาชีพ
สร้างงานสร้างอาชีพสร้างคน
แล้วที่ว่าล็อกบุญสนใจไหม
ครับครับสนใจต่อครับล็อกบุญ
อยากรู้ มาตั้งกองทุนบุญไว้4กองทุน
ครับ
1กองทุนธนาคารน้ำ
อืมครับ
นี่แต่ก่อนน้ำไม่มีนะ
ครับ
เวลาหน้าน้ำลงหายหมดแห้งหมดเลยเราก็ทำที่เก็บน้ำและตามสาขานี่ขุดบึงใหญ่
อืมนี่น้ำธรรมชาติหมดเลยไม่ได้เติมน้ำประปา
ที่ข้างในเนี่ย ไม่ได้เติม
โอ้ครับอืม
แล้วแต่เราเก็บต้องเก็บต้องกัก
อืม
ถ้าไม่รู้จักเก็บจักกักหายหมดแห้งหมด
ใช่ครับ
แล้วข้างในเนี่ยเป็นบึงใหญ่
อืม
เก็บน้ำได้เยอะมาก สู้ร้อนแรงแห้งเค็มได้
ที่ยังไม่เสร็จ200-300 ไร่โอ
ใช่ แต่ว่าเก็บ้น้ำได้เยอะแล้ว
อืมครับ
เดี๋ยวถ้าฝนมาเนี่ยจะเก็บเต็มเปี่ยมเลย
โอ้โห
แล้วข้างในเนี่ยเป็นบึงใหญ่
อืม
เก็บน้ำได้เยอะมาก สู้ร้อนแรงแห้งเค็มได้
ที่ยังไม่เสร็จ200-300 ไร่โอ
ใช่ แต่ว่าเก็บ้น้ำได้เยอะแล้ว
อืมครับ
เดี๋ยวถ้าฝนมาเนี่ยจะเก็บเต็มเปี่ยมเลย
โอ้โห
ธนาคารน้ำเพราะในหลวงร .9 ว่า
ครับ ธนาคารน้ำครับ
ขาดไฟเนี่ยยังพออยู่ได้
อืม ครับ
แต่ขาดน้ำอยู่ไม่ได้
อืม
2กองทุนผู้สูงวัย
อืม
เพราะตอนนี้คนแก่
น้ำผู้สูงวัยอ๋อคนแก่เริ่มเยอะ
เยอะๆเราก็ต้องดูแลกันที่วัดเลี้ยงไว้150คน
เยอะขึ้นเยอะขึ้น ครับ อ๋อใช่ผมเห็นเดินเข้ามานี่เอ๊ะทำไมวัดนี้มีแต่คนแก่ <laughs> ทำไมมีแต่คนงานคนแก่
ใช่ เยอะ เยอะมาก คนแก่เยอะมาก
อืม ครับ
3กองทุนสัมมาชีพ
สัมมาชีพกองทุนอาชีพครับ
อาชีพ ก็ซื้อที่ดินให้คนยากคนจนปลูกเนี่ย เยอะแยะไปหมดนี่ไปดูตรงนั้นเนี่ย
อืม ครับ
ผลไม้มีทั้งปี
อ
ใครืมาทำบุญหน้าไหนก็มีผลไม้ถ้ามามีนาได้มาปราง
ม อืม
มาเมษาได้มาม่วง
อ่า ครับ
เลยจากนั้นเงาะทุเรียนมังคุดตรงกองสละ ชมพู่มาตลอด
อืม ครับ
สุดท้าย กองทุนชุบชีวิตยามตกอับ
ชุบชีวิตเหมือนกองทุนเงินกู้อะไรอย่างนั้นหรือเปล่าครับไม่ใช่อืม
ไม่ใช่
ชุบชีวิตเลยเหรอครับอืม
เวลา ชุบชีวิตยามตกอับ
ครับเป็นยังไงครับน่าสนใจมากครับ
อ้าว สมมติว่า บ่อยตามโรงแรม
อืมครับ
โรงแรมก็ปิด
ครับ
ร้านอาหารปิด
ครับ
ตกงาน ไม่มีเงินใช้ไม่มีที่อยู่ที่กิน
อืม
คนไร้บ้านไร้ที่
ครับ
เมื่อไม่นานนี้
อืม
เขาสืบหาว่าวัดไหนบ้าง ที่ทำที่พักให้คนไร้บ้านไร้ที่
อ่าครับ
มีคนไปสะกิดบอก เขาเรียกอะไรกองทุน
อ๋อ
เงิน
ช่วยเหลืออ่า
ธุรกิ จกองทุนธุรกิจการเงิน
อ่าครับ อ่าครับครับ
เกียรตินาคิ
อ๋อเกียรตินาคินธนาคารเกียรตินาคินครับ
นทัศน์ เขาให้มา 1,200,000
อืม ครับ
เพื่อให้ดูแลคนไร้บ้านไร้ที่
อืม
เพราะตกอับเดี๋ยวนี้มันตกอับแบบแปลกนะ
ครับ
เชื่อไหมแต่คนแต่งงานเนี่ย แล้วร่วมกันซื้อบ้านแต่คุณดันไปให้ชื่อภรรยาหมดเลย พอภรรยาไม่พอใจคุณวันไหน
<laughs> ครับ
ไล่ออกจากบ้าน
อืม
คุณก็กลายเป็นคน
อ๋อนอนเป็นคนไร้บ้านเลยอ๋อ
ไร้บ้าน พ่อแม่ ยกที่บ้านอะไรให้ลูกพอลูกมัน ตายแล้วมันไม่สนใจ
เนาะ
มันก็ไล่พ่อไล่แม่ออกจากบ้าน
อ
พ่อืแม่ก็กลายเป็นคน
ม ไร้บ้านครับ
ไร้บ้าน แต่ที่วัดนี้เลี้ยงไง
อืม
พอเขาสืบถามว่าพอรู้ว่าวัดนี้ช่วยดูแลเขาก็เลย
อ๋อ ครับ อืม
ให้เลย
แล้วอย่างนี้นะครับหลวงพ่อคนเร่ร่อนตามสนามหลวงหัวลำโพงก็ไม่แห่มากันเต็มไปหมดเลยครับหลวงพ่อหลวงพ่อจะคัดกรองยังไง
โอ้ย นี่คำว่าคัดกรองนี่
คัดกรองยังไง
ไอ้คัดกรองนี่แหละเป็นตัว
ครับ
ทำให้ไม่กล้ามา
อืม
เพราะว่าเรามีสี่ข้อ
ครับ สี่ข้อครับ
เขาเรียกว่าอย่ามีขี้สี่กองมาแล้วกัน
อืม
ขี้เกียจ ขี้เมา
อ๋อคัดกรองครับ ขี้เกียจขี้เมา
ขี้เกียจขี้เมาขี้ขโมย
ขี้ขโมย
ขี้ขอ
ขี้ขอ
บางคนมีงานทำไหม
อ
พอเห็นืรถเบนซ์มาจอดปั๊บ
ม อ้าว
วิ่งไปขอแล้ว ทำให้เขารำคาญ
ครับ
เนี่ยสี่ขี้นี้เราไม่รับเชื่อไหม
อืม
คนไทยคุณว่าสี่ขี้นี่ท่วมไหม
ท่วม
แต่เพราะนั้นพอประกาศรับให้มาเนี่ย
อืมครับ
เพราะตัวเองติดสี่ขี้เลยบางคนน่ะ
อ่า
ขี้เกียจ ไปนอนไม่ทำมาหากินแล้ว
<laughs> อ๋อ
ก็เมาตีกันทะเลาะกัน
ก็มีใช่ไหมครับ อืม
พอมาที่นี่มาอยู่ได้4-5 วันเมาแล้ว เมาก็ต้องออก
อ๋อ อ๋อก็ให้ออกไปอ๋อเราก็ดูพฤติกรรมเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่
คือยินดีต้อนรับ
มาเรารับก่อน
ยินดีต้อนรับหมด
มาเรารับก่อน
แต่เราก็คอยดูอยู่
แต่ถ้าออกสี่ขี้เมื่อไหร่คุณก็ต้อ
อืม
งไป
อืมแล้วมีไหมครับที่ว่าไม่พอใจหลวงพ่ออะไรเงี้ย
โอ้ยมันด่าแล้ว
โกรธแค้นไม่พอใจมันอะไรทำไมวะอะไรเงี้ย
มันด่า เมื่อคืนนี้ก็มาด่าลายนึง
เหรอครับอ๋อ
มาขอนอน
ครับ
ที่นี่แล้วบอกคุณต้องแยกไปนอนที่นั่นนะเขาต้องมีการตรวจคัดก่อนติดเชื้อติดอะไรเปล่า
อืม ครับ อืม อืม
บอกไม่รู้เลยฉันเลยลูกผู้ใหญ่
อ๋อ เป็นอย่างนั้นอีก
ลูกใครรู้ไหมไอ้คำนี้เจอบ่อย
อืม
มึงรู้ไหมกูลูกใคร
อืม นี่แหละครับเรื่องพวกเนี้ยเรื่องของคนมีอิทธิพลเรื่องของคนที่ คนไม่ดีแต่ คนไม่ดีที่จะเรียกว่าไงชุบตัว
อีโก้จัด
ครับอย่างสมมุติว่าผมมีคนคนหนึ่งเป็นนักการเมืองหรือเป็นอะไรก็แล้วเป็นนักการเมืองที่มีอำนาจเคยทำไม่ดีมาทำชั่วมาอยู่มาวันเนี้ย บุญเนี่ยต่อด้วยเรื่องบุญนะบุญมันจะเหมือน สีขาวไหมครับความชั่วคือสีดำ
ฟอกไม่ได้บุญฟอกไม่ได้
ไม่ได้เลยครับผมทำชั่วเมื่อผมทำชั่วมาเยอะวันนี้ผมอยากจะทำบุญ
ใช่ถึงแม้ว่าบุญแปลว่าเครื่องซักฟอกใจก็จริง
มากๆครับ
แต่ถ้าคุณเอาเงินชั่วมาทำ ขายยา
ครับ
ค้ามนุษย์
อืม
แล้วมาทำบุญนี่ มันเคยมีเรื่องขำ คุณเคยได้ยินชื่อวัดยายแฟงว่าวัดใหม่ยายแฟง
อ่าครับ
วัดคณิกาผลนะ
อืมครับ
ตอนนั้นสมเด็จ
ครับ
โต
อืม
ยายคนเนี้ยเขายายแฟงเนี่ยเขาสร้างวัดคนเดียวเลย แต่เขาเป็นแม่เล้าใช่ไหมตอนนั้น
อ๋อ
ก็มาถามสมเด็จเนี่ยฉันสร้างวัดทั้งหมดเลยฉันได้บุญเยอะไหมเนี่ย
อืม ครับได้ไหมครับ
สมเด็จบอกได้เฟืองเดียว
เฟื่องเดียว
โอ้โหทำมาตั้งเยอะทำไมได้เฟืองเดียวอ่ะ
อืม อืมทำไมล่ะครับ
ก็เงินที่ได้มามัน เป็นเงินไม่สะอาด
อ๋อ
ไปได้มาจากขายมนุษย์ค้ามนุษย์เนี่ย
อ๋อ
ค้าประเวณี ไปรีดไปไถเขามา
อืม มันก็ย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นอยู่ดีไม่ว่าเราจะทำบุญมากแค่ไหนทีแค่ไหนยิ่งใหญ่แค่ไหน
นั่นเนี่ย
มันก็อยู่ที่เจตนาแล้วก็ที่มาของ
ใช่ ที่มาของเงิน
อืม
แต่คุณสร้างวัดแล้ว บาปกรรมที่ทำนั้นมันหลุดไปได้หมด อุ้ย พระเจ้าอชาตศัตรู
อืมครับ
ฆ่าพ่อ
อืม
ท่านไม่ได้ล้างบัวล้างบาป ด้วยการทำบุญเพราะเงินท่านเยอะ
ครับ
กษัตริย์บางองค์จำได้ไหมกษัตริย์เนปาลกษัตริย์อะไรเนี่ย
อืม อ่าครับ
ฆ่าพ่อฆ่าแม่แล้วผลที่สุดราชบัลลังก์ก็ล้มหมด
อืม อืม ไม่สามารถเลยที่จะเอาบุญ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
สีขาวมาแต้มจุดสีดำที่เป็นบาปได้
มันอาจจะดีกว่าไม่ทำอ่ะ
ดีกว่าไม่ทำ
ใช่
อืมแล้วอย่างนี้ถ้าพูดอย่างนี้คนที่เขาฟังอยู่เขาไม่ท้อเลยหลวงพ่อ
ทำบ้าง
ฉันเคยช่วยทำไมฉันจะดีไม่ได้เหรอ
<laughs> แต่คุณทำไมไม่งามในเบื้องต้น
ครับ
งามในท่ามกลางงามในที่สุด
อืม อ
อาทิกัลยาณังมัชเชกัลยาณัง
ืม ครับ
ปริโยสานกัลยาณัง
ครับ
มันต้องดีงามมาเบื้องต้นท่ามกลางที่สุด
อ
คุณจะเอาละ
ืม
มืดมาสว่างไปบ้าง มันก็ดีแต่ว่าถ้าสว่างมาสว่างไป
ครับ อื ม สว่างมาสว่างไปอืม
ดีกว่า มืดมาแล้วก็มืดไป
อืม อืม
และ มืดมาแล้วสว่างไปก็ยังพอใช้ได้
มืดมาสว่างไปก็คือเราเปลี่ยน
เปลี่ยน
คิดได้เปลี่ยนได้มันยังสามารถเปลี่ยนได้
ได้ถ้าตั้งใจนะแต่
ทุกคนยังมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแต่ว่ายังไงก็ต้องด้วยความที่ตั้งใจ
ใช่ ใช่
ถูกไหมครับ
แต่ว่า ยังไงผลกรรมที่เก่าๆเนี่ย
ก็ต้องชดใช้แหละครับ
มัน ก็ต้องชดใช้กันไป
กรรมคือการกระทำทำแล้วมันลบล้างไม่ได้
ใช่
ต้องชดใช้
มันจะล้างได้เขาเรียกอยู่เหนือกรรมได้ก็แต่ว่าคุณควบคุมผัสสะได้ ไม่อยู่กับอดีต
ครับตรงนี้น่าสนใจควบคุม
ไม่อยู่กับอดีตไม่อยู่กับอนาคตเฝ้าดูแต่ปัจจุบันให้ใจใสสะอาด ให้ละชั่วทำดียังไม่พอใช่ไหม
อืม
ต้องอยู่ให้เหนือดีเหนือชั่ว
เหนือดีเหนือ
ทำใจให้บริสุทธิ์
ครับ
ถ้าใจบริสุทธิ์นั้น ไม่เผลอสติ
อ
ควบคุมืใจอยู่กับความบริสุทธิ์
ม
ในช่วงที่เขาเรียกอะไร มันมีกรรมอยู่สองกรรม ปุปปปีลกกรรม
ครับ
กับอุปถัมภกกรรม
อุปถัมภ์กรมครับ ต่างกันยังไง
ปุ ปปปีลกกรรมคือคอยตามบีบคั้นกลั่นแกล้ง
ครับ
ให้เราเจ็บปวดทุกข์ทรมาน
อืม
ส่วนอุปถัมภกกรรม กรรมเก่าที่เคยอุปถัมภ์กันมา
ครับ
สมมติว่ามันมีเรื่องจริงนะ
อืม
มันมีเฒ่าแก่ต่อมาเป็นผู้มีอิทธิพล
อืม
แต่ตอนหนึ่ง มันมีคนเนี่ยเด็กหนุ่มเนี่ย ไปช่วยแกไว้ที่แก ไปก่อเรื่องอะไรต่ออะไรมา
ครับครับ
ไอ้เนี่ยมันก็พาหลบซ่อน
อืม
ไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัย
ครับ
ตำรวจตามจับไม่ได้
อืม
แต่ต่อมาคดีมันหมดความอายุความแล้วอะไรตอนนั้นนะ
อืม
เฒ่าแก่นี้ก็ออกมา
อ๋อ
ทำมาหากินร่ำรวย
ครับ
กลายเป็น ผู้มีอิทธิพลอีก
อืม
ไอ้คนที่ช่วย เกิดไปก่อคดี
อืม
ก็เลยมาอาศัย ช่วยกันมาช่วยกันไปเคยอุปถัมภ์กันมาแล้วก็อุปถัมภ์กันไป
อืม อืม
ปรากฏว่าไอ้คนนี้ก็เลยตำรวจหาไม่เจอ
อ้าวครับอ๋อมันก็เป็นผล
มาอุปถัมภ์กัน
อุปถัมภ์กันนะครับก็คือว่า สรุปแล้วเนี่ยนะครับ
เดี๋ยวถ้าอุปถัมภ์หย่อนเมื่อไหร่นะ
ครับ
ไอ้ปุปปีและกกรรมคอยตามบีบคั้นกลั่นแกล้งเล่นงานทันที
ถึงเวลามันก็ยังไงก็มาหนีไม่พ้น
ใช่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 
หนีไม่พ้นกรรม
ใช่แต่นี้บางคนชอบพูดเงี้ย
ครับ
ไอ้นี่มันทำชั่วแต่ทำไมมันไม่ได้รับกรรม
นั่นสิครับ
ก็มันยังอุปถัมภ์คุกกรรมมันยังคุ้มครองอยู่
ยังไม่ถึงเวลาเนาะ อ๋อ
ปุปปีและกกรรมเนี่ยเข้าไม่ได้
ครับ
อารมณ์ไอ้ฝ่ายบีบคั้นกลั่นแกล้งเข้าไม่ได้
อืม ก็นี่นะครับสุดท้ายนะครับหลวงพ่อ วัดสวนแก้วยินดีที่จะต้อนรับคนทุกรูปแบบ ใช่ไหม
ถ้าตกทุกข์ได้ยาก
ครับ
แต่ต้องไม่มีสี่ขี้
ไม่มีสีขี้
ถ้ามา
อืม
หนึ่งมีกิน
ครับ
มีที่นอน
ครับ
มีงานทำ
อืม
มีเงินหล่อเลี้ยงให้ไปทางชีวิตได้
อืม
อย่าไปฆ่าตัวตาย
ครับ
ยังไงยังไงมาพึ่งพาอาศัยมา2 วันที่ไม่ดีเลยนิวเขาลง
ครับ
เป็นที่วิชุบชีวิตวิถีคนยากไร้
อืม
ลงภาพเต็มเลย
ครับ
วัดสวนแก้วนี่ ชุบชีวิตคนยากไร้
อืม
ให้มีที่กินที่นอน
ครับ
แล้วก็มีงานทำ
อืม
ตอนนี้ปลูกฟ้าทลายโจรปลูกกระชาย มีเงินใช้กันแล้ว
ครับมีฟ้าทะลายโจร
2 เดือนฟ้าทลายโจรเริ่มเก็บขายได้
อืม
กระชายเราก็อีก 4-5 เดือนเก็บได้แต่ตอนนี้เพาะต้นกล้าขนาดนี้ขาย
ครับ
มีงานทำให้คนก็บอกว่าพระพยอมไปยุ่งกับเขาไม่กรมประชาสงเคราะห์เขาก็มี
อืม ครับ
แหมคนเราต้องเกิดมาเพื่อเพื่อนมนุษย์บ้าง
ครับก็เนี่ยนะครับคือทั้งหมดทั้งปวงนะครับที่หลวงพ่อท่านได้เมตตาพูดมานะครับผมสุดท้ายนี้นะครับ ท่านใดนะครับผมที่ อยากจะหลีกหนีความวุ่นวายในเมืองใหญ่ นะครับ วัดสวนแก้วนะฮะ คือวัดป่าในเมืองใหญ่แห่งเดียวนะครับในย่านกรุงเทพมหานครหรือว่าที่บริเวณเมืองหลวงเนี่ยนะปริมณฑลนะครับยินดีที่จะต้อนรับทุกท่านนะครับ
ปริมณฑลเนี่ย
เข้ามาในวัดเราได้อะไรเดินเข้ามาที่วัดเนี่ยนะฮะตั้งแต่เดินเข้ามานะครับเดินมาเข้ามาช้าๆเราจะเห็นป้ายต่างๆเนี่ย แม้กระทั่งป้ายต่างๆนะครับก็ทำให้เรา สงบ หยุดคิด ทำให้เรามีสตินะฮะการที่เรามีสติเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับว่าเราได้ละซึ่งบาปแล้วได้ทำบุญแล้ว นะครับ นี่นะครับก็ วัดสวนแก้วครับผมหลวงพ่อพระพยอมนะครับผมจังหวัดนนทบุรีนะฮะ ท่านใดที่ ต้องการที่จะ หลีกหนีความวุ่นวายนะครับสามารถมาที่นี่ได้นะครับก็ต้องขอ กราบขอบพระคุณนะครับแล้วก็กราบนมัสการลาหลวงพ่อ
แต่อย่าลืมนะ
วันนี้นะครับผม
อย่าหอบความวุ่นวายมาให้วัดเด้อ
<laughs> ครับผมครับ